อ้าวกราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ลุงพันชาวนา channel มากินหมูกระทะกับเชียวพี่น้อง นี่ ว่าเฮือนชพร
เจ้า ปิ่นไปวันนั้นไหมลุงเจ้าอยู่ทางอันจะ
อืม
ให้ให้เออให้ให้ลุงเวียงหาหนแหละ เจ้าน่ะไปอยู่ข้างนั้นให้มันเห็นหน้าเจ้าได้ซะ
อ่าแบบนี้
ฉันมันก็เห็นแต่ข้างเจ้า เห็นแต่หน้าลุงเวียงบัดนี้
เออ
เออ เออ จะนั่งปีนหน้ามาแบบ
ว่า
อ่า
นี้ เออ
อ่าสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อพากินข้าวเที่ยงโอ้ยกินกะ
สบายดี กินข้าว
ทอน
กิน
อืม
หมูกระทะ
หมูกระทะโอ้พี่น้องเอ้ย
หมูกระทะบ่แม่นหมูปะทะเลย
มันเป็นหมูกระทะเด้อ
<laughs> หมูกระทะ
โอ้ย หมูกับหมูยำยาก
อืม
ได้สิกินได้อยู่บ่นี่แก้วกับบ่มี
หมูแก่
<laughs> หมูแก่ โอ้ตายตายตาย
หมูแก่คนแก่ คนมันแขวบ่มีวะ
คนแค่บ่มี หมูมันหมูยำยาก
หมูหยาบ
ยำได้อยู่บ่นี่ โอ้โหบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อืม ครับครับครับ
อืม อืม
มาพี่น้องมา
ครับครับครับอืม
กิน
ต้น
หมูกระทะ
ครับ
อืม
กินยาภาพ
ข้าวเหนียวพร้อม
ข้าวเหนียวภาพ ครับ
กินช่องเชียว
อืมยากยากยาก
ของเที่ยวฮักเลยเชียว
อืม
เชียวฮักเด้อ กินลอง
อืม ก็ค้างเถิงก็ยังเย็นอยู่ ว่าค้างเถิงยังเย็นอยู่จีเรา
มัน
เย็นแห้งเนาะ
อืมเย็นแห้งมันเสร็จตู้เย็น กินข้าวนำเว้าพื้นไปนำ
อืม โอ้โหคือคือของแสบนี่เนาะ
อืม
บ่ยังออกจากกระโตกคนแล้ว
<laughs>
อืม แล้วบอกว่าว่าลงชายกูบ่เก็บ แซ่บเลยของกิน คันนั้นไม่เข้าเบ็ดกิสูตรมาเกาะหูเนี่ยบ่ออก
เออบ่
หมอน้องชายแม่นแล้วเบ็ดกิสูตรมันว่า
<laughs> เบ็ดกี่สูตรว่ะ
เออแม่นแล้วมันว่า หมอน้องชายเจ้า เรื่องกูว่ากูกินได้แซ่บๆนั่นปะ
<laughs>
ในเบ็ดกิสูตรมาเกาะหูกูนี่จ้างกูบ่
เออ
มันน้องชายแม่นแล้วเบ็ดกิสูตรว่ะ
อ่าแม่นแล้วเบ็ดกี่สูตร
เออ
มันมันบ่อยากออกแล้วเนาะ
เออบ่ยังออกแล้ว
<laughs>
แซ่บเด้ อืม
อ๋อฉีดนี่
เออถึง แล้วจะเห็ดเกลือนพ่อเฒ่ากับลูกเคยเนาะ
เขาก็ลูกเคย
อ่า กินข้าวเอากินข้าวได้แล้ว
เฮ็ดได้
คงกินแบบโบราณเนาะคงกินหน่อย
อ่า
โมลูกเคยชวดเอาชวดเอา เยี่ยม
ยันว่า พ่อเฒ่า กาหน้าบ้านยาวไปได หาพี่
<laughs> ครับพี่ แล้วคงกินหน่อยเนาะยอมกินแล้วเนาะสองคนกินเลย
อืม
อืมบ่เท่าบ่ยอมนะเนาะ
อืม
อย่า
เฒ่าก็ลูกเคย
เท่าลูกเคย เดี๋ยวว่าได้ได้บ่เท่า เดี๋ยวบันไดบ่วงบ่วงการเดียวเนาะ
อืม
ญาติกันชด
เน็บขี้แห่เลย
เออโยหมอนี่ได้โยมบ่ว่าแล้วเด็บสิแห่ไว้เลย
เน็บปั๊บเลยนะ
ว่า เนี่ยปั๊บ แล้วบ่อยากแล้วสิว่า
เน็บปั๊บมัน
อืม
ว่าอย่างไรมัน เน็บแล้วเน็บแล้วคนว่าแล้วมัน
แล้วผู้นึงเพิ่นเอาบ่วงเน็บใส่ขี้แห่ไว้ หมอนึงมันก็โจมถ้วยแก้วไปเลยแล้ว แล้วบาดนี้สมเงิมบ่ได้กิน จบกันนะหั่น หมอนึงบ่เอาบ่วงเก็บใส่แห่หมอนึงย่อเบิ่งว่าบ่ได้สดจักเทื่อ จับบ่ถ้วยนั่นนี่เหี่ยว โจมไปกินบ่อื่นผู้เดียว สมเงิม
แล้วเนาะ
แล้ว บางคนก็คือคนของเมืองพยากาเฮ็ด
อืม มือแล้ว
แล้ว
โอ้ยังฮ้อน
ถ้าตัวลมพัดมาทางกูสิฮ้อนขนาด
ว่าชี ชุดฮ้อนๆเย็นไวอีหลี <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อ
อ่าตกกินกีฬาที่ไหน
อืม
ครับอืม
หมูกระทะ หมูกระทะบ้านนอก
อืม ไม่นี่แล้ว
จีรอ จีรอจีนาย อืม คนไทยเขาเอิ้นนักร้องใต้ดิน
ลองใต้ดิน
อืม
แม่ความ มันห้องแจ้งแจ้ง นักร้องใต้ดิน
มันห้องอยู่อยู่
นี่พี่น้องนักร้องใต้ดิน
อืม นักห้องใต้ดิน มันมันผู้เด้
อืม
นี่เด้อให้พี่น้องเบิ่ง
อืมนักร้องใต้ดิน
อืมนักห้องใต้ดิน
อืม
เพราะว่า มันห้องอยู่พื้นดินเด้
เออห้องอยู่แผ่นดิน
อืม
นักร้อง
นักร้องใต้ดิน
ขนาดอยู่ใต้ดินเนาะคนเฮาก็ยังขุดเอาขึ้นมากินเนาะบ่
อืม
บ่ธรรมดา
แม่น
เพราะเนี่ยไปรีในถ้ำก็ยังบ่ได้
ดีนะครับกับบูวิท
บ่มีนี่บ่พ้น
อืม
มนุษย์นี่โพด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 
อืม
อืม
มนุษย์หูกิน
อืมยำปัญญา
ถ้าบ่จูบก้นเขาแล้ว
โอ้จูบแล้ว
จูบจูบมันหมอยังไงอ่ะหมอหอยเป็นเทวดาบอกลงมาเบิ่ง
อืม
จูบก้นกูอ่ะ
อืมมันจบคุณกู
อืมลงไปเบิ่งเขาก่อนว่ะลงมาจูบอยู่จวกจวกอยู่
อืมจูบคนหอยเนาะ
ขึ้น อืมขึ้นไปบอกมันเพิ่นบ่อยู่เทิงพุ่น
มันจูบ อืม
โอ้ยหมอสิมันมาฆ่ามนุษย์มนุษย์มันนี่รู้จักที่เพียง
อืม
อยู่จักความเพียงขนาดนั้นร่างคอยอยู่พุเมืองมนุษย์พุยังเอาร่างคอยมาจูบ
อืมแล้ว
จูบก้นคอยนี่
อืม
ว่าจังซั่นอีก
จอดจอดอยู่ติ
อืมจอดๆพังไปผมคือแม่นของมัน
เออแม่ของมัน
เฮาเฮามาจูบก้นหอยอีหลีบาด
เออกระจูบก้นหอย
อืม
บ่จักแล้วว่าก้นไผเนาะ
ก้นเทวดา
<laughs>
จูบอีหลีจอดๆ
แล้วเมียเป็นผู้เฮ็ดกินเนาะ
เออ
ต่อยก้นมาไว้กินหอยว่าซั่นจูบแล้วบ่นี่
เออจูบแล้วแกงหอยเฮ้ย
จักก้นจักหูขี้ไปแล้วบ่รู้จักแล้ว
เออบ่ฮู้แหล้ว
บ่ฮู้เนาะจูบแล้ว
อืมจูบก้นหอย
อืม
พังไปพังมาแล้วแม่นคนเทวดา
เนาะเนาะให้ยักเนาะ
อืม
พอกิน
อืม
อ่าตัวห่อนก็ห่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
ตายตายตาย
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืม
ห่อนแท้เนาะ
พอทอดแล้ววะเดี๋ยวนี้
พอแล้วนะพอแล้วนะ มึงสิ
มันสิแห้งเด้นี่
เสียบตัวนี้ฮอดปีหน้าพุ่นบ่
เออ เก็บตัวนี้ฮอดปีหน้าหม้อกระทะไปเลย
<laughs> หม้อกระทะนี่เซ็ตแท้ๆพี่น้องเอ้ย อืม
หม้อกระทะไปเลย
เออ อันนี้มันก็น้ำมุมน้ำเมียวพอแห้งเลยนี่เบิ่งแน่นี่
<laughs>
อ่าเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
หม้อกระทะหน้า
หม้อกระทะ
หน้าจนดำเลย
หน้าจนดำนี่ ฮอดปีหน้านี่จักสิว่าได้ได
บ่ได้ดำแต่หม้อกระทะได้หน้าคนก็ดำ
บางคนก็ดำ
ไผไผมีครีมนะเอามาทาหน่อยเด้อ
อืม
<laughs>
มันทามันขาวแน่ ดำแล้วนี่
ทาทาหน้าให้มันดำให้มันขาว
อืม ดำก็ดำแต่หน้าเด้อ
ดำดำก็ได้แต่หน้าบ่เชียว
ดำแต่หน้าเด้
แต่ใจอ้ายนะบ่ดำ
ดำก็ดำแต่หน้าใจอ้ายหาขาวแจ้ง
เออ <laughs>
พี่น้องเอ้ย อืม
ดำก็ดำแต่หน้า
อืมใจอ้ายหาขาวแจ้งได้
อืม
บ่ได้ตัวทะเรื่องแป้งได้พี่น้องเอ้ยตั้งว่าอลีได้
อืม
อืม คนขี้ร้ายนี่ใจดีเด้อ
เออคนขี้ร้ายใจดี
ใจดี
อ่า
อืม
<laughs> อันนี้คนขี้ร้ายใจงาม
ดีดีพี่น้องดียามบ่หายได้
อืม
อืมดี
ยังบ่ให้วะ
ยามบ่หายดีดีได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อิ่มไหมอิ่ม
จบคลิปอ่ะ
อ่ะมา
นะพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้อ่ะ
เอาขอจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้